ดวงของคนที่เกิดในราศีตุลนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะ ต้นเดือนนี่โอเคอ่ะคุณมีอำนาจในการตัดสินใจต้องเด็ดขาดนะครับสำหรับหน้าที่การงานต่างๆโดยเฉพาะข้าราชการนะครับ คนที่ทำงานราชการนี่คือ เนี่ยคุณต้องอาศัยความเด็ดขาดของคุณนะ ในการควบคุม ดูแล หน้าที่การงานของคุณนะครับ แล้วก็ถ้าใครทำงานราชการเนี่ยคุณอาจจะได้ไปช่วยงานราชการในต่างถิ่นต่างแดนนะ ไพ่ใบนี้นะครับใช้ความอดทนเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ราศีตุล เนี่ยสำหรับผู้บริหารต่างๆนี่คือโอ้โหยังมั่นคงมาก ตำแหน่งคุณไม่หลุดหรอก เนี่ย ถ้าใครจะเล่นการเมืองนะคนราศีตุลนะเล่นได้เลยนะครับมีเกณฑ์ ที่จะได้รับเลือก ชนะการโหวตการเลือกตั้งอย่างเงี้ย นะครับเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย ก็ยังไปได้อยู่ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยนะ เนี่ย ดีมากเลยอ่ะ มีการเดียวกับงานต่างชาติต่างแดน คนราศีตุลนี่คือเป็นครูบาอาจารย์คงแก่เรียนเรียนต่อเรียนอะไรก็เรียนได้นะครับ เนี่ย คุณจะได้งานที่มัน ไม่เคยทำมาก่อนไม่ถนัดแต่พอได้ทำปุ๊บนี่คือมัน ได้ดีเฉยเลยเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ในช่วงกลางเดือนนะครับ ถ้าคิดจะเรียนต่อก็เรียนได้นะคะ คนราศีตุล เนี่ยและอาจจะได้เดินทางแบบ ปุบปับฉับพลันนะเร่งรีบเร่งร้อนในช่วงปลายเดือนนะครับก็ต้องระวังหน่อยนะ เนี่ย ขับขี่รถก็ให้ระวัง สำหรับ ธุรกิจการขนส่งส่งออกนี่คือก็ยังได้อยู่นะครับแต่ค่อย หุนหันพลันแล่นไปหน่อยอาจจะมีการเร่งด่วนในช่วง ปลายเดือนน่ะ เนี่ยมันก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะครับเนี่ย มีเกณฑ์ผ่าตัดนะ ราศีตุล หลังไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยหลังไม่ค่อยดี มีเกณฑ์ผ่าตัดหรือไม่ก็ ใครที่ เป็นผู้หญิงอ่ะคุณสาวๆอ่ะอาจจะได้ศัลยกรรมก็ได้ เนี่ยมันเป็นในทางบวกระวังในทางบวกก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อยจริงๆต้นเดือนมามันไม่ค่อยเป็นไรละมันแข็งแรงอยู่แต่พอ ปลายเดือนเนี่ย อาจจะทรุดลงได้ นะการงานก็ยังมั่นคงนะครับการเรียนก็ยังไปได้อยู่ นะครับ แต่มันจะโดดเด่นของคนที่ทำงานราชการน่ะของราศีตุลนะ นี่ก็เป็นการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะอะไรที่มันดีๆนะครับ ก็ ให้ซึมซับเข้าไป อะไรที่มันไม่ดี ก็อย่าไปกังวลอย่าไปคิดมากไม่ต้องใส่ใจนะครับเอาไว้เตือนสติอย่างเดียวก็พอ นะ